Kimochı เอางี้ครับคุณผู้ชมผมบอกก่อนนะพวกคุณด้วยสองคนเลย
จ๋า
ถามนิดนึง
อืม
นิดเดียว
นิดเดียวพอ ให้ย
อีกนิดนึงอ่ะอีกนิด
<laughs> จะบ้าเหรออาหารเช้าที่คุณแบบว่าทานที่เมืองไทยแล้วคุณรู้สึกว่าคนไทยต้องกินแบบนี้คืออะไรบ้าง
อืม ข้าวต้ม
โจ๊กอะโจ๊กน้ำเต้าหู้นี่เบิ้ลมาเลย
โจ๊ก น้ำเต้าหู้ มีอะไรอีก
เอข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ขนมปังขนมปังก็ได้เออ
คนฝรั่งคุณกินขนมปังเหอะเออ
อ่ะเอางี้ผมบอกเลยข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยเคยกินใช่ไหมฮะ
ขนมปัง เออ กินนี่กินโอ้ชอบชอบชอบ
ชอบไหมฮะชอบไหมฮะ ไม้เท่าไหร่ไม้เท่าไหร่
ไม้หนึ่งเหรอกินตั้งแต่เมื่อก่อนสามบาทอะ
ไม้สามบาท
ตอนนี้ห้าบาท
ห้าบาทแปดบาทแล้วแต่เจ้าเออไม้ใหญ่ๆ
ตอนนี้สิบบาทแล้ว
ผมบอกเลยนะรายการเรานะ
อะนะแพง
จะรีวิวเรื่องอาหารนิดนึงแล้วกันตอนนี้นะแต่ว่าเราไม่นะเราไม่ไปนะพวกซูชิ
อืม
พวกเอ่อถ้า
ราเมงราเมง
ราเมงไม่ไปชัมปงชัมเปี้ยอะไรไม่ไปเอ่อไอ้ลูกกลมๆเลยนะ
ทาโก
ทาโกยากิ
ทาโกยากิอะไรไม่
ยากิ
เออ
เอาไม่เอาเราจะมารีวิวนี้ดีกว่า
อืม
หมูปิ้งที่ญี่ปุ่น
อู
พี่เต้ย
ครับ
มาเป็นครอบครัวเดียวกับผมเถอะ
เฮ้ยเขินนะ
ผมหมายถึงครอบครัว Vios นะ แทนคำขอบคุณจาก TOYOTA ขับ Vios ได้สบาย ด้วยโปรแกรมสบายดี ผ่อนสบายสบาย สามพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท
หรือให้คุณนำ Vios รุ่นใดก็ได้มาแลก ด้วยโปรแกรมสนุกดี ได้มูลค่าเพิ่มสูงสุด สามหมื่น บาท ขับวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า
ทุกโปรแกรมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
เราสั่งได้
คุณก็สั่งได้
หมูปิ้งที่เนี่ยหรือไก่ปิ้งเนี่ยไก่ย่างเนี่ยอร่อยกว่าบ้านเราหรือเปล่า
เออ
ผมบอกเลยหามาทั้งเมืองแล้วแต่เรามาเจอร้านหนึ่ง โคตรดีใจเลย ที่ได้เจอเขา
<laughs> น้ำตาไหลดิ
ไม่เจอเนี่ยเราถ่ายทำอะไรกันไม่ได้เลย
หมูปิ้งมันเป็นยังไงที่เนี่ยหมูปิ้งภาษาญี่ปุ่นอะไรดีกว่า
เอ๊ะถ้าเป็นถ้าเป็นไก่เสียบไม้ปิ้งอะเรียกยากิโทริ
ยากิโทริ
อ่
อ่า
แล้วหมูปิ้งอะ
า
หมูปิ้งเหรอแต่เขาไม่ค่อยเรียกกันนะถ้าหมูปิ้งแตงโตก็ยากิบูตะ
ยากิบุตะ
แต่ว่ายากิโทริอะเขาจะเรียกกันแพร่หลายเป็นไก่เสียบไม้ปิ้ง
บูตะ คุโรบูตะ
หมูดำ
อ่า
อ๋อ คุโรบูตะ
มันมันมีที่มา
อืม
โนบูตะ
ฮะ
อันนั้นโนบิ
โนบูตะ
อัน
ตะนะ
อ๋อ
นั้นไม่ใช่แล้ว
เอออยู่
คนละอันไปไปร้านหมูปิ้งอยู่นี่อยู่นี่
เออของผมต้องนายอ้วน เฮ้ยเจอนายอ้วนกว่าเว้ย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เอ้ ยสวัสดีครับ
こんにちは。
เฮ้ย
เฮ้ย
こんにちは
こんにちは。
失礼します。
เดี๋ยวนะฮะเอ่ออะไรก่อนครับนี่มันมีอะไรบ้างอะ
まずちょっと料理の説明お願いいたします。
え、あの、焼き鳥、えー、Japanese
ไก่
อันนี้เป็นไก่
popular。
Chicken chicken
ย่างแบบญี่ปุ่น
チキン、
อ๋อเขาบอกว่า
นะอันนี้ไก่
chicken
チキン。
Japanese popular ด้วยอันนั้นขาย
ใช
เออใช่
ดี่
えー、あ
ใช่ก็คลาสสิก
一番人気ですかこちらは。
のー、今は、もも、レッグ、
อ่าฮะอันนี้เป็นเนื้อส่วนขา
えー、そして、えー、ぼんじり。
ตรงตรงหางว่ะหาง
หาง
เออตรงตูดมันอะตูดมันอะ
หางเหรอ
ตูดไก่นี่มันมันในตูดไก่
เออตูดอ่ะ
เฮ้ยเตาเขาเป็นยังไงทำไมเป็นแท่งๆงั้นเจ๋งวะ
と、ネギマ。
แล้วก็มีเสียบผสมกับผัก
あー
เฮ้ย
ด้วยอ่ะ
チキン、チキン。
อันนั้นน่ากิน
ไก่กับผักต้นหอมอ่ะ
ต้น
What's your name? What's your name?
こちらの腹、
ฮาร่า
腹、
ฮาราสั่ง
ฮาร่า
腹、よろしく。
I'm ณเดชน์ณเดชน์
なんで？
Yeah ณเดชน์
นั่นนั่นเด
えー、なんでさん、おー、なんでさん、
อ่า Yeah ณเดชน์สั่ง Yeah
นั่นเดนี่นั่นใจมาสิแน่นั่นเด
えー、な、な、なんで、なんで。
ณเดชน์ณเดชน์ yeah ณเดชน์โอเคโอเค
นั่นเดนั่นเด
ไม่แต่เขาออกเสียงเป็นนั่นเดนะ
นั่นเดชน์โอ
นั่นเด
แปลว่าแปลว่าอะไรวะ
เคนั่นเดชน์ อ๋อเหรอนั่นเดชน์เอ๊ะเขาเรียกสรุปเขาเรียกว่านั่นเดชน์หรือณเดชน์
เฮ้ย อะไรวะ นั่นเด
นั่นเดอะไรวะ
นี่คือรถของเขาครับคุณผู้ชมครับนี่รถแปลงมาเป็นล้านนะฮะเขาพับเป็นล้านนะฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋อนี่คือนี่เออนี่คือรถหนึ่งคันนะเนี่ย
นี่คือรถนะฮะรถหนึ่งคันนะฮะ
เออแล้วก็หั่นเอาเลยนะหั่น
หั่นเอาเลยแล้วปิดปิดปิดปุ๊บขับออกเลยเขารู้ไหมว่าเมืองไทยอ่ะหมูปิ้งก็อร่อย
เออเจ๋งว่ะ
あー、タイはね、あまり詳しくない
รู้จักเปล่า
เขาไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยเท่าไหร่อะค่ะ
けど。
อ๋อไม่รู้เลยถามเขาหน่อยว่าทำไมคนต้องมากินร้านเขามันมีสูตรเด็ดตรงไหน
ค่ะ えーっとですね、人気のある秘訣は何でしょうか？
同じ、同じものを
อ่า
ずっと同じように提供し続けるっていうんですか、こう上がない、これもこれもない、
อ๋อ
อะไรฮะ
เขาบอกว่า
ずーっと同じ。
เพราะว่าร้านเราอ่ะรักษาคุณภาพมาตลอดไม่มีคุณภาพแย่ลงใช่
ไม่มีขึ้นขึ้นลงลงไม่มีขึ้นขึ้นลงลง
อ๋อ
เท่าเดิมตลอดมาเมื่อไหร่รสชาติก็จะเหมือน
อ่า
よ、良くもない、
เดิมอะค่ะ
เขามีเครื่องปรุงเครื่อง
悪くもない。
อ๋อ
ปรุงอะไรพิพิเศษกว่าร้านอื่น
เนี่ยแหละค่ะ
あー、
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
劉邦、秘伝、秘伝、え
น้ำส้มโอเคบอกไม่ได้
ー、の、あの、
นี่มัน
ไว้ฉีดหมูโอ
ทับสิ
はいはい、はい、
้
あの、
เฮ้ยน้ำยาปรับผ้านุ่ม
あー、アルコールと
ไม่ใช่ฮะ
หมูเลยนุ่ม
อ๋อเหรอ
いろいろ入ってて、
เออเออเออ
ผสมหลายๆอย่าง
肉を柔らかくする。
มันจะทำให้เนื้อเนี่ยมันนิ่มขึ้น
อ๋อ
を
นะคะ
นี่สูตรลับของเขา
ค่ะ
焼いてる時に、
เป็นความลับ
ใช่ไหม
secret secret
し、
อ๋อ
อ๋อ
บอกโอ้ว่าต่อยปากแตกบอกไม่ได้ <laughs> หัวเราะไม่รู้เรื่อง
ทุกอย่างหมูไก่เนื้ออะไรนี่ใส่อันเดียวกันป่ะ
でタレはみんな一緒ですか？
えっとね、これは塩、ソルトね。で、
ทางนี้ใช้เกลือค่ะแต่ว่าที่เหลือจะใช้ซอสอันนั้น
こっち、タレはこっちであれするんですけど、
อ๋อ
อืม
อ่ะงั้นงั้นลองลองซอสอันนั้นหน่อยดิ
あのー、これは生醤油。
อืม มันเรียกว่านามาโจยุอะค่ะซอสอันเนี้ย
生、えー、普通の
อ๋อ
เออ
醤油は、
เออ
えー、ちょっと短い、あの、長いね、あの
เออ ใช่ใช่
อ๋อ あの
ー、賞味期限、
เออเออ
えー、いちねんぐらいあるのが、
อืมอืม
อืม
生醤油はにしゅうかんしかない。
อ๋อ
だから早く使わないと。
อืม
でも生醤油の方がタレには向いてる。
เออ อ๋อก็คือเป็นซอสพิเศษที่ผสมด้วยโชยุซึ่งมีอายุการใช้งานสั้นนะคะคือปกติ
อืม
อ๋อ
โชยุปกติเนี่ยจะใช้ได้ประมาณปีหนึ่งเก็บได้นานแต่อันเนี้ยมันเป็นโชยุสดใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์เท่านั้นเองเอามาใช้ทำน้ำจิ้มมันจะอร่อยมากค่ะ
อ๋อแล้วราคาไม้หนึ่งขายอะไร
でお値段はいっぽんいくらですか？
えー、いろいろひゃくえんからひゃくごじゅうえんの間ですね。
หมูอะหมูหมู
มีหลายราคา
いろいろ。
หมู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 
ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเยน さっきの豚の方はいくら
は一番高いひゃくごじゅうえんで。
ร้อยห้าสิบเยนค่ะแพงสุดในร้านเลยค่ะ
ร้อยอ๋อนี่แพงสุดในร้านร้อย
ใช่ค่ะ
ร้อยสิบเยน
ร้อยห้าสิบ
ไม้ละสามสิบกว่า
สี่สิบห้าบาท
อืม
ไม้สี่สิบห้าบาท
ใช
สี่สิบ่ห้าบาท
ไอ้ยาไม้เดียวสี่สิบห้าบาท
เออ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 
เออ
あー、あー、 big ね、 big。
มันชิ้นใหญ่น่ะ
えー、small。
อ๋
อ๋อมันเล็ก
แต่นี่เล็ก
อ
ลูกค้าเขาที่ประจำประจำเป็นแบบเด็กหรือว่าผู้ใหญ่
常連のお客さんは大体どんな人ですか？
あー、やっぱりお仕事帰り、
うん。あ、
あー、忙しくてご飯作れないとか、あとはまあ子供のお父さんお母さんが子供に買ってあげる。あー、
うーん。うん。
อ๋อ
ちょっと多いね。
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนที่ทำงานเลิกกลับบ้านแล้วก็แวะซื้อค่ะ เพราะไม่มีเวลาทำกับข้าวเอง หรือไม่ก็เป็นพวกเด็กๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อให้เด็กๆอ่ะ อืม
สิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าร้านหมูปิ้งของเขาเนี่ยรสชาติเรายังไม่พิสูจน์นะแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้คือเขาสะอาดมาก ทุกอย่างดูแบบควีนไปหมดเลยดูแบบ
อืม
อืม
มันน่าน่ากินน่ะหน้าเดทหน้าเดทไลท์มากหน้าเดทไลท์แย่หน้าเดทไลท์
はい、はい、なんで、ありがとう。
โอ เคโอเค
Thank you very much.
โอเคไปชิมดีกว่า
อ่าไปกินดีกว่า
お、ケバブ、ケバブ。
อ่ะกินดีกว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
お
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
お
เป็นไรเปล่ารถเป็นไรเปล่า
เออ
เข้าประเด็นเลยขอหมูปิ้งให้ผมไม้หนึ่งเอาสามไม้เลยคนละไม้
เฮ้ยมันมันอันนี้เป็นหมูสามชั้นเลยนะ
นะ
เดี๋ยววัดกันครับหมูของไทยกับญี่ปุ่นหมูปิ้งใครแน่กว่ากันเตานี่ใช้ไฟฟ้าใช่ไหมหรือใช้แก๊สใช้แก๊สป่ะแก๊ส
これは電気ですか？
これはね、ガスです。
ガスですか？เป็นแก๊สค่ะ
あの、ここからガスが
เป็นแก๊ส
แก๊สอยู่ข้างล่าง
ここに
อ๋อถังแก๊ส
ค่ะ
こういうふうに、はい。
อยู่นี่
เฮ้ย
เอาอย่าเลยคุณให้เขาเถอะให้เขาเถอะให้เขาเถอะ
เอ้ ยชิม
ให้เขาเถอะให้เขาเถอะ
อ่า
ให้เขาเถอะ
กูต้องซื้อเหมาแล้วแหละ
こう、こうね、
เอาให้หมดเนี่ย
こう、こう、こう、こう持ってきて、こ、これだけ。
อ๋อไหนไหนดูดิเฮ้ยจ้า
こう。
อ๋
いや
อ๋อ
อ เฮ้ยอยู่นี่สบายอากาศมันหนาวคุณผู้ชมพอมันอย่างนี้มันอุ่นเลย
เออ
อืม
えー、なんで
เย้
なん
หน้าแดดหน้าแดดโอเคหน้าแดด
เด นั่นเด
หมูหมูเสร็จแล้วมา
โอ
ทำไม
ชิมหมู
เคโอเคหมูหมู
ทำไม
オッケーオッケー
โอเค
เอา
オッケー
โอเค
มากินก่อนไปก่อน
オッケーオッケー、えー、キャッシーキャッシーよんひゃくごじゅう
เอาไปกินข้างนอก
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยสิบเหรอ
Thank
これですね。
Thank you
はい。
you
thank you thank you
レシー トはいらない。
นี่แหละครับคือผลิตภัณฑ์ของร้านนี้นะครับชื่อร้านก็ยังไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรอะไรอะไรยิ้มอะไรยิ้มอะไร
กำลังอ่านชื่ออยู่ยากิโทริริวโฮ
เฮ้ยทำไมถุงเขาเก๋อย่างเงี้ย
เออ
ถุงบ้านเราเป็นถุงใสๆ
เออมีพลาสติกด้วยอ่ะ
แต่ถุงที่นี่ ถุงที่นี่แบบว่าแค่ค่าถุงก็ไม่คุ้มกับค่าค่าค่าขายบ้านเราแล้ว
เขา เขามีวิธีการอุ่นด้วยใช่ป่ะ
เนาะ
ว่าห้าร้อยวัตต์อุ่นกี่นาทีอะไรไง
จริงจังมากอ่ะ
อ่ะอย่าช้าดีกว่าผมว่าอ่ะ
ครับ
ผลไม้ครับ
คนละไม้คนละมือ
เออเดี๋ยวนิดนึงฮะไอ้กบครับ
เฮ้ยดูดีว่ะ
ครับ
ถามหน่อยครับว่าที่ไม้เขียนว่าอะไรอ่ะทิ้งให้ถูกที่อะไรอย่างงี้ป่ะ
เปล่าชื่อร้าน ยากิโทริริวโฮ
โอ้โห
โอเค
แค่นั้นเอง
ผมบอกนะกินแล้วคุณพูดเลยว่าหมูปิ้งที่นี่กับหมูปิ้งที่ไทยอะไรอร่อยกว่ากันอ่ะหนึ่งสองสามลองกินดูครับ
โอเคนะ อืม
อืมก็อร่อยดีเครื่องเครื่องเทศแน่นเนี่ย
อย่างแรกที่สัมผัส อย่างแรกสัมผัสได้ครับ
มัน
เค็ม
อืมมันเค็มมาก
เค็มมาก
เค็มแล้วก็มันเยอะด้วย
ให้พูดดังๆไม่เป็นไรเพราะเขาฟังไม่รู้เรื่องเค็มมากๆเลยครับคุณผู้ชม
อืม
เพราะว่าพริก
เค็ม
แต่กี้เขาเขาเขาโรยไง
ไทยป่ะ พริก
ไม่
โรยตอนปิ้งอ่ะ
ไทยใช่ไหม
เค็มเค็มงี้ต้องต้องมีข้าวเหนียวหน่อย
เออ
อืม
คิดถึงข้าวเหนียวเลย นะข้าวเหนียวโอ้โหพอดีมันจะพอดีมากนะกินเปล่าๆมันจะเค็ม
แต่นี่เขากินเปล่าเลยอ่ะ
นี่เค็มแบบเค็มแบบมีข้าวด้วยเลยนะ
แต่พูดถึงอ่ะ
นี่ข้างบนนี่เป็นมันนะ
ด้านนอกด้านนอกมันกรอบนะมันกรอบแบบโดนไฟแล้วมันกรอบอืม
อืมมันกรอบตรงมันไง มันเป็นหมูสามชั้น
ก็อร่อยนะ แต่ถ้ากินเยอะจะเลี่ยนอ่ะ
อืม
อ่ะ ถามเลย
อืม
หมูปิ้งไทยกับหมูปิ้งญี่ปุ่น
อืม
คุณชอบไหน
ผมเหรอ เอาหมูล้วนๆเลยนะ
อ่า
อืม
คิดถึงข้าวเหนียวอ่ะ
<laughs>
หมูปิ้งไทย นายอ้วน
เออ อ่ะของผมนะ อันนี้มันเค็มไปหน่อยอ่ะ
อืม
อืม
ผมว่าหมูปิ้งไทยอร่อยกว่า นะผมผมชอบหมูปิ้งไทยโอเคเลโก้เลโก้ชอบใครเรากับแดนนี่เนี่ยชอบใคร
ไปละสองเสียงแล้วอ่ะ โอ้โหต้องเลือกด้วยเหรอไม่เลือกได้ป่ะ
<laughs> อ่ะหมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้ง
<laughs>
ชอบหมูปิ้งญี่ปุ่นหรือชอบหมูปิ้งไทย
เอ่อคิดว่าของไทยน่าจะดีกว่าเพราะมันแบบ มันไม่เค็มเกินอันนี้มันรสมันจัดไปหน่อยอะค่ะอืม
อ๋อสรุปว่านะครับสามเสียงเลยคุณผู้ชมที่อยู่ที่เมืองไทย
แต่ก็กินหมดนะ
หมูปิ้งไทยอร่อยกว่าที่นี่อยู่แล้วนะครับผมภูมิใจไว้ได้เลยนะ
อื ม
หมดหมดแล้ว
ครับผม ฮะ
หมดแล้วเดี๋ยวไปลองไก่ก่อนเลย
ครับผมลองไก่นะฮะขอบคุณ
แต่นี่ก็กินได้นะ
ขอบคุณ TOYOTA ที่ทำให้เราได้มากินหมูปิ้งที่ญี่ปุ่นนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
คิเรเนะคาวาอิมากครับ
かわいいです
สุโกย
เงี้ยว
โอ้ เฮ้ย
ฮะนี่
เสมอ
คืบเดียว อันนี้อันนี้เอวอันนี้นี่สุดอย่างเงี้ยเหรอบอกครับบอกหน่อยนี่สุดอย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
このくらいでโอ้ใช่ค่ะครู
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ก็คือเหมือนกับแบบว่าไปทำความรู้จักกันใน
เออ
ในรถเหรอจอดก่อนจอดก่อนรถหักกู
ใน
เฮ้ย ตาย ตาย
ตายแล้ว
ตาย
โอ้ยชิคุนาเรอุตสาจัง
การการ
ฟลัช
ฟลช
เฮ้ย
คนจี
เฮ้ย
อ่าฮิคารุ
อิคารุ
อ่าบอกเข้ามาพาเข้าวงการแล้วหลายคนตอนนี้สนใจจะพาวงการเข้าน้องอยู่
พอพอพอ
อ่ากลัวทำไมกลัว
เฮ้ยทำไมกลัวทำไมกลัว ทำไมกลัว
ได้ดูนะ
Kimochı Kimochı
กิโมจิ กิโมจิ
Kimochı Kimochı
กิโมจิ กิโมจิ
พี่เต้ย
ครับ
มาเป็นครอบครัวเดียวกับผมเถอะ
เฮ้ยเขินนะ
ผมหมายถึงครอบครัว Vios นะ แทนคำขอบคุณจาก TOYOTA ขับ Vios ได้สบาย ด้วยโปรแกรมสบายดี ผ่อนสบายสบาย สามพันสองร้อยสามสิบสี่ บาท
หรือให้คุณนำ Vios รุ่นใดก็ได้มาแลกด้วยโปรแกรมสนุกดีได้มูลค่าเพิ่มสูงสุด สามหมื่น บาทขับวันนี้เริ่มผ่อนปีหน้า
ทุกโปรแกรมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
เราสั่งได้